ค่ะ ตอนนี้นะคะ เตรียมพร้อม จะเริ่มงานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูผลไม้นะคะ มีทั้งชมพู่กล้วยหอมกล้วยน้ำว้านะคะ มันแก้วมะม่วงแตงโมนะคะ ข้าวโพดนะคะ จัดหนักจัดเต็มนะคะ โดยความเมตตาจากป้าเจี๊ยบ พี่เจน คุณอัศกาสังคุณสา พี่นิกป้าติ๋ว พี่น้ำ แม่ทูพีทแม่นุกนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยหัวใจจริงๆค่ะ ที่ช่วยเหลือสนับสนุนกันมาในวันนี้ของคุณยายเต่านะคะ ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ก่อน
ไม่ต้องมีคนจับเออเดี๋ยวไปเจนครับ
อ่า
ไอ้
ดับดับชัวร์ดับแล้ว ดับอ่ะ ต้องไปจุดตรงนู้น
เอาละค่ะ
มามา
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ
ชูเจนกับ
ที่เราจะนำ
อันนี้ผมเดี๋ยวผมจะให้ชูใจเป่าจับงวงเป่า
นำเค้กไปให้น้องชูนะคะ
อ่าอ่าเอาพาเป็นคนจับงวงนะ
เค้กนี้ก็ได้รับความเมตตาจากคุณสานะคะ
ครับผม
อ่าอ่าดับ
อ่า thank you คุณสา
ดับแล้วไปเอาชูมา ดับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยชู
<laughs>
เดี๋ยวไปจุดใหม่เดี๋ยวไปจุดใหม่เดี๋ยวจุดใหม่
มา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 
เอาชูวางนี้เดี๋ยวจุดใหม่จุดใหม่
อ่า
Happy birthday to
ชู
เอ
you.
อมีคนร้องอะไร
Happy birthday to you.
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลย
Happy birthday to you, Chouchou.
อ่า
Happy birthday to you.
อ่า โอ
ตัดภาพมาที่ชูใจนะคะ
้
มามามา
เอียงหน่อยเอียงหน่อย
ชูชูมามาเฮ้ย
Chouchou, hello.
เอาเอาจุดจุดใหม่จุดใหม่
ชูไหมชูไหมเออเออ
จุดใหม่จุดใหม่จุดใหม่
ชูไหมไหมไหม
Happy birthday to you.
โอ้ยเจ้าของมันเกิดอะไรไปเล่นอยู่งั้น
เอาเอามาเอามาเอามา
เจ้าของวันเกิดตื่นเต้นค่ะป้าดุยมา
Souffler ou il va se brûler?
เออไปเร็วอุ่นดูไป ชูมาชูมา
มา
Chouchou.
เออมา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 
มามาอ่าอ่ามาชูมาลูก
มาเนี่ยเนี่ย
มาชูมา
มาเป่าลูกมาเป่า
เออนี่
Ouais.
อ่า
Happy birthday ชูชู
เอาเป่าเป่า
เออ
เออ
ดับไปแล้วยังยัง
Ouais, c'est parti, c'est
เดี๋ยว
ยังยัง
โอ้
parti.
เป่า
โอ้ยดับแล้วอ่ะไม่ต้องเป่าแล้วดับแล้วโอ้
โอ้ยไม่ทันแล้ว
<laughs> อ่า
ดับแล้วอ่ะ
ดับแล้ว
ยังไม่ดับอ้าวร้อนลูก
เอาเอาเลยนะครับ ไม่ไม่ต้องเป่าเอาเลย
Ouais. Ils sont pas envie de manger.
โอ้
อ่ะเป่าเลยลูก
เอา ไม่ใจจะเป่าได้
เป่าแทนเป่าแทนเอาพ่อเป่าแทน
เอา
เย้
เออ
Allez, Chouchou.
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้อนลูกเดี๋ยว
โอ๊ตปล่อยสีตรอยเลย
Attends, attends, attends.
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียอะไรวินกินเลย
Voilà, aujourd'hui, euh, Chuta, il a un an.
เอ ออ่ะ อ่ะชู อ่ะ
ปล่อยขมีโจเลยก็ปล่อยดีโจมุนเลย
เอออ่ะให้เขาป้อนดิให้ให้ฝรั่งป้อน
มามาป้อนได้เลยค่ะ
ประมาณเนี่ยป้อนชูใจ
ใช่เลย
อ่า
เนี่ยอะไรนะ
เอา
Allez, Chouchou.
โอ้โห วันนี้คุณแม่คุณแม่ของน้องชูนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาที่ล้างก่อน
ก็มาจัดเค้กให้
ฮะ
Voilà.
ชื่ออะไรคะ ป้าเจี๊ยบ
Oui.
ป้าเจน ป้าเจน
Voilà, c'est elles qui ont fait
อ่านะครับ
le
วางนี่ก็ได้ครับ
เออ
อาจจะได้
tout le buffet
อ่ะ
เออ
pour Chujai.
เอาชูเขาจะกินเองเหรอ
หรือจะหยิบให้ก็ได้ครับ
ป้อน
อ่า นี่นะคะ
Je vais vous montrer aussi parce que les autres aussi ont.
ทำ
ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นก็เริ่มแล้วนะคะกิจกรรมบุฟเฟ่
Donc ça, c'est le buffet pour l'anniversaire.
จะกินสตรอเบอรี่
คุณยายเตานะคะ คุณยายเตา
Bien tombé.
อ่า นี่นะคะ นี่
Salut Karine.
แม่ทามี่กับป้าดุยดุยค่ะ
Voilà.
สำหรับวันเอาละค่ะ ขณะนี้นะคะ แม่หวานจะพาทุกท่านมาดูเบื้องหลังนะคะ การจัดเตรียมบุฟเฟ่ผลไม้ให้กับครอบครัวน้องชูใจ เนื่องในวันคล้ายวันเกิด อายุครบหนึ่งขวบของน้องชูใจนะคะ ป้าเจี๊ยบกับพี่เจนก็กำลังเตรียมจัดทำเค้กผลไม้ให้กับน้องชูใจนะคะ ขณะนี้ก็กำลังจัดเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ ที่เราจะต้องใช้ในวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นผลไม้บางส่วนที่เรามีนะคะ
ทำเหมือนงานบุญเลยนะ เราเผ็ดมากเลยเดี๋ยวไม่ทำใจนั้น
เนี่ยที่จะต้องเลือกแต่ละตรงในตา
มีหมีด้วย
นี่ไงมันจะสวยเขียวๆ
มันไม่มีหรือเปล่า
เจนเขียวๆแดงๆ
เหรอคะ
เห็นไหมล่ะมันตัดกันสวย
โอ้ยเยอะ ฮัทฮัทเยอะฮะเหรอ ใส่พริกเยอะมันก็เผ็ดนะเนาะ
อ่าเหรอ
คนก็ชอบกินเผ็ด
อ้าว
แล้วทำไมชอบกินเผ็ดใส่พริกทำไมอ่ะ
ไม่ก็ชอบกินเผ็ด ไม่ชอบกินเผ็ด เขาเวลาเขากินแต่ละทีเนี่ยโอ้โหใส่พริกกัน
อ๋อ เอาเหรอ
แต่ก็ชอบให้มันเผ็ด
ชอบให้มันเผ็ด
กินเสร็จแล้วก็แบบโอ้ยแสบท้อง
เดี๋ยวได้ลูกอีกเยอะอีกแบบบวกกันไปอีก
เออ
เอาเอากระมัง
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็กำลังช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ ในการ จัดทำบุฟเฟ่ต์นะคะ ให้กับครอบครัวน้องชูใจในวันนี้นะคะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของเด็กชูนะคะ
เกิด
ค่ะ
นี่จริงก็จะเอามะพร้าววางตรงนี้อีกนะเนี่ย
ลองดูไหมคะ
ลองดูก็ได้
เออ
อ่ะพ่อลองดูเดี๋ยวแม่จะ
แล้วไม่เป็นไรเอามาเอามาผ่ามาเดี๋ยว ทำให้นี่ให้ได้ทำเป็นอยู่ที่บ้านก็ทำให้ชูอยู่
พ่อลองกระเทาะเนื้อดูก่อน
มันมีไอ้นั้นสองอัน
อ๋อดูเลยนะผู้กองผู้กองบ้าน
เนี่ยกะว่าจะเอามะพร้าววางตรงนี้ไง มันจะตัดสีกันแล้วตรงกลางเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่ ใส่ใส่นี่มันจะได้มันจะได้ดูดูไม่กระจาย แล้วเดี๋ยวค่อยจะแซมอะไรค่อยแซม ดีนะชูไม่เกิดเมษาไม่งั้นไม่มีมานั่งร้อนตับแลบ <laughs> ถ้าเมษาใส่นั่นต้องต้องร้อนตับแลบแน่ๆเลยอ่ะ แต่เมื่อกี้ชูฉลาดเด้อกินลูกใหญ่ลูกเล็กไม่กิน ลูกลูกใหญ่แพงชอบกินของแพง หัดให้นิสัยเสียตั้งแต่เด็ก
รู้ด้วยอันไหนถูกอันไหนแพงอย่างกล้วย
อะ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 ไก่
ไปเลย
น้องคุณมาไล่ไก่แล้ว
ไก่
เอาละค่ะตอนนี้นะคะทุกคนก็ช่วยกัน จะเตรียมบุฟเฟ่นะคะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดให้น้องชูใจเนาะ ป้าเจี๊ยบก็
มีคนงานฝรั่งด้วย
สอน อ๋อ <laughs> ป้าเจี๊ยบบอกว่ามีคนงานเป็นฝรั่งด้วยนะคะช่วยกันทำงานค่ะวันนี้ เอาละค่ะตอนนี้หลังจากที่ช่วยกันสับแตงโมแล้วก็ผลไม้อื่นๆแล้วนะคะป้าเจี๊ยบก็ เริ่ม จะจัดเรียงนะคะผลไม้ไว้บนโต๊ะแล้วนะคะ พี่เจนก็น่ารักมากๆเลยนะคะช่วยสับมันแก้วอย่างเรียบร้อยแล้วก็สวยงามมากๆเลยละค่ะ เอาละค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศณขณะนี้นะคะที่ทุกคนกำลังช่วยกันอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ จะเตรียมโต๊ะบุฟเฟ่ของเราค่ะ <laughs> ป้าเจี๊ยบบอกว่า <laughs> คุณคนนี้เขาเก่งนะคะ สวยสวย <laughs> อันนี้โต๊ะแม่แทมมี่ค่ะ
หนูยิงต้นไม้ไกลๆ
โอ้
หนูยิงต้นไม้ไกลๆแบบแม่นนะครับ
มาแล้วเป็นตัว
มาบอกว่าบอก
นี่นะคะ
เขียวเขียวแต่อันเนี้ยอันนั้นไม่รู้เดี๋ยวให้น้องพันเลือกเอาแล้วกันเอาอันดีๆอันนั้นถ้ามันเขียวก็โยนทิ้งไป
ตอนแรกนึกว่าผลไม้จะไม่พอนะคะเยอะมากเลยนะคะป้าเจี๊ยบ <laughs>
แล้วยายยายเต่ากินไอ้นี่ไหมมันแก้ว
ไม่
เดี๋ยวให้เขากินกล้วยกินอะไรนิ่มๆ
ก็ กินกล้วยก็ได้นะคะหรือว่าจะให้มันแก้วก็ได้ค่ะแต่ว่าเขาจัดเต็มแล้วใช่ไหมคะโต๊ะ
ยังไม่เต็มเท่าไหร่
<laughs> อ๋อ
แต่ไม่มีแต่มันแก้วที่ไปลง เอาชมพู่ชมพู่
อ๋อ ได้ค่ะ
ชมพู่น่าจะได้
นะคะเดี๋ยวเราตามไปดูป้าเจี๊ยบ จัดโต๊ะให้คุณยายกันนะคะ
ถ้าคนนั้นน่ะเก่งคนเนี่ยโยงโยง
<laughs>
ไหนล่ะนี่ไงนู่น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 ถอยไปเลยไปเลยนี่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  นี่นี่นี่เอาให้หมดนี่นี่นี่คนนี้คนนี้เก่งคนนี้เก่งเรียกมาจับ
ใช่ไหมคะ
นี่นี่นี่
ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้เขาจับเนี่ยให้เขา
อ๋อป้าเจี๊ยบคนนั้นคนนั้นข้างหลังป้าเจี๊ยบแน่เลยใช่ไหมคะ
เออคนนี้คนนี้คนนี้เก่ง
<laughs>
อันนี้อันอันนี้วางนี่
เอาละค่ะ
นี่นี่นี่วางนี่
<laughs>
Bah non, elle dit de mettre ça d'abord.
อ่า
คนนี้เขาเก่งคนนี้เขาเก่งเขาก็จับ
<laughs> รถ
อืม
เออ
En goût, on trouve que ça ressemble à des. Enfin, texture, ça ressemble à des pommes.
มะม่วงมะม่วงเอาม่วงลังนู้นน่ะลัง
โอ้ยของบ้านชู
โชว์โชว์ น้ำลายไหลแล้วโชว์
<laughs> ค่ะตอนนี้พี่เจนกับป้าเจี๊ยบนะคะกำลังช่วยเติมผลไม้นะคะให้น้องชูสนุกสนานกันเลยค่ะวันนี้ น้องคุณสนุกไหมครับ
สนุกครับ
<laughs> ชมพูอ๋อให้ยายเต่าหมดเลยค่ะพี่เจนค่ะ เอาละค่ะ นี่นะคะ คนนี้มาทำอะไร ฮะ